สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตาม Big Wing และ Mister Scale ทุกท่าน ทั้งเพื่อนๆใน Facebook และใน YouTube นะครับ รวมถึงช่องทางอื่นๆด้วย วันนี้จะมาเจาะให้ดูรายละเอียดฮอสวยๆหนึ่งลำนะครับ ที่เป็นรุ่นยอดนิยม วันนี้เรามาอยู่ที่สนามเครื่องบินเล็กหทัยราษฎร์นะครับ ท้องฟ้าแจ่มใสดี ด้านหน้าเรานะครับจะเป็นฮอบังคับสเกลไซส์หกร้อย โมเดล Black Hawk ยู เอช หกสิบ นะครับสำหรับลำนี้ก็ได้ส่งมอบให้ลูกค้าและ First Flight เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีรายละเอียดตัวลำที่สวยงามสมจริง มาพร้อมอาการบินที่ยอดเยี่ยมนะครับ เฮลิคอปเตอร์ไซส์หกร้อยนะครับ ก็จะเป็นไซส์ที่ยังสามารถใส่รถเก๋งไปเล่นข้างนอกได้นะครับ ส่วนไซส์ใหญ่กว่านี้นะครับ เช่นไซส์เจ็ดร้อยหรือ super scale ก็จะค่อนข้างลำบากในการเคลื่อนย้ายใส่รถเก๋งนะครับ เหมาะกับรถตู้รถกระบะ หรือว่า เอส ยู วี มากกว่านะครับ ลำนี้นะครับ ชิ้นส่วนต่างๆ และอุปกรณ์ก็จะเป็นงาน Hobby Grade ทั้งหมดนะครับ ด้านบนเป็น head แบบสี่ blade นะครับ สี่ ใบพัด ก็ด้านหลังก็จะเป็นหางหลังแบบยกนะครับ สังเกตดูว่าจะอยู่ระดับสูงกว่าระดับบูมนะครับ ตาม body เลยมันก็จะมีชุดยกหางมาให้ด้วย ตัวชุดไฟที่ติดตั้งอยู่ในลำนี้นะครับ ก็จะเป็น Speed Hobby Wing นะครับ Servo จี ดี ดับเบิลยู Motor Eco Diff นะครับ ใช้แบตเตอรี่ สิบสอง เซลล์นะครับ ก็คือใช้แบตเตอรี่ เอช อาร์ บี หก เซลล์ สอง ก้อนมาต่อรวมกันนะครับ อุปกรณ์ในตัวลำทุกอย่างนะครับ เป็นมาตรฐาน Hobby Grade ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวมาชมรายละเอียดของฮอลำนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ด้านบน cockpit นะครับ ก็จะมีช่องกระจกมองเข้าไปจะเห็นรายละเอียดตัวลำด้านใน ประตูด้านข้างสามารถเปิดได้นะครับ ด้วยการหมุนลูกบิดจริงๆนะครับ หมุนลูกบิดเพื่อปลดล็อกนะครับ แล้วก็สามารถเปิดประตูเข้าไปดูรายละเอียดตัวลำด้านในได้นะครับ ด้านหน้าเป็นจอแดชบอร์ดที่เป็นจอแสดงผลในห้อง cockpit นะครับ สำหรับไซส์หกร้อยไม่มีไฟ แอล อี ดี เหมือนไซส์เจ็ดร้อยนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นแป้น Pedial นะครับ พร้อมกับตัวเบาะนะครับ ตัวเบาะก็จะผ่านการ shading แล้วก็ weathering เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวหุ่นนักบินก็จะเป็น option เสริมนะครับ ที่เราสามารถเลือกซื้อได้ ส่วนตัวสติกเกอร์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Pilot Name Warning Sign หรือว่าจะเป็นเลขทะเบียนตัวลำนะครับ ทางช่างของ Mister Scale ก็จัดทำให้ลูกค้านะครับ ตามแบบที่ลูกค้าอยากได้เลยนะครับ เฮลิคอปเตอร์ที่มีรายละเอียดครบครันนะครับ ไม่ว่าจะมองมุมไหนๆก็หล่อนะครับ ด้านข้างก็จะมีขีปนาวุธนะครับ แล้วก็พวกจรวด missile ต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็จะมีมาให้จากโรงงานเลยนะครับ เฮลิคอปเตอร์ Black Hawk ไซส์ หกร้อย ลำนี้นะครับ ก็ได้ผ่านการ repaint จากช่างของ Mister Scale Thailand เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการ shading หรือว่า weathering นะครับ ทำให้ตัวลำดูมีมิติสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ ลองดูตามจุดต่างๆที่ช่างของเราได้ใส่ใจรายละเอียดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการติดลูกรอกน้ำนะครับ พร้อมกับพ่น shading เพื่อที่จะให้ลายของตัวลำกลมกลืนนะครับ ก็ทำให้ออกมาสวยสมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับ เทคนิคการพ่นสีที่เข้มขึ้นตามขอบตามตะเข็บต่างๆนะครับ จะดึงความสวยงามมีมิติของโมเดลออกมาได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนสติกเกอร์สีแดงที่อยู่ด้านบนนะครับ จะเป็นสติกเกอร์ลูกรอกน้ำที่มีมาให้ในชุดของชุด kit เฮลิคอปเตอร์ Black Hawk size หกร้อย จากโรงงานนะครับ ขาล้อต่างๆนะครับ ทางโรงงานก็มีมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นขาล้อที่แข็งแรงด้วยนะครับ ประตูบานท้ายสามารถเลื่อนเปิดออกมาได้นะครับ แต่ว่าจะแตกต่างกับตัวไซส์ เจ็ดร้อย เนื่องจากด้านในไม่มีห้องโถงนะครับ ด้านในก็จะเห็นเป็นโครงแล้วก็ชุดไฟที่เราติดตั้งไปเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับเฮลิคอปเตอร์ Black Hawk ไซส์ หกร้อย ลำนี้ สวยงามน่าซื้อน่าสะสมไหมครับ ถ้าเพื่อนๆเป็นมือใหม่อยากได้นะครับ แต่คิดว่าบินไม่เป็นเพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะครับ เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีไปได้ไกลแล้วครับ ฮอสมัยนี้บินง่ายเหมือนโดรนเลยครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากได้ฮอบังคับสเกลนะครับ ก็สามารถติดต่อให้เราดูแลได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ